แต่ในยุคที่กล้องฟิล์มเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะครับมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เทคโนโลยียังก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับนั่นทำให้ Kodak เนี่ยก็ได้มอบหมายให้วิศวกรหนุ่มไฟแรงที่ชื่อสตีเฟน ซาชันเนี่ยนะครับไปศึกษาการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ถ่ายเทประจุหรือ CCD นะครับซึ่งสตีเฟนเนี่ยก็สามารถทำได้มากกว่าที่ Kodak หรือตัวเขาเองคิดเอาไว้อีกครับนั่นก็คือการที่เขาสามารถประดิษฐ์กล้องดิจิตอลเครื่องแรกของโลกขึ้นมาได้ครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักษ์ ทัพสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด พบกับผมทักษ์ ทัพสุริ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify หรือว่า TikTok ครับผม คุณผู้ชมครับ ใครชอบถ่ายภาพกันบ้างครับ แล้วชอบใช้กล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องฟิล์มกันเลย คือในวงการถ่ายภาพเนี่ยนะครับบอกเลยว่ากล้องฟิล์มเนี่ยในปัจจุบันนับว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์สุดคลาสสิกอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงยุค 90 เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่กล้องฟิล์มเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่กล้องดิจิตอลเนี่ยนะครับจะเข้ามาแทนที่ในช่วงต้นปี 2000 นะครับและนั่นเนี่ยก็นำไปสู่การล่มสลายของบริษัทฟิล์มยักษ์ใหญ่อย่าง Kodak ที่เรารู้จักกัน ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็นำไปสู่การเกิดใหม่อีกครั้งของเขาในฐานะผู้ผลิตฟิล์ม IMAX สำหรับหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Oppenheimer ครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ100กว่าปีก่อนนะครับ Kodak เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากชาวอเมริกันที่ชื่อว่าจอร์จ อีสแมนครับ จอร์จนะครับได้คิดค้นการถ่ายภาพฟิล์มโดยใช้แผ่นเจลาตินครับ ซึ่งเขาได้เริ่มผลิตและจำหน่ายตั้งแต่ช่วงต้นปี 1880 นะครับในชื่อบริษัท Eastman Dry Plate Company ครับและเขาได้พัฒนาฟิล์มต่อมาเรื่อยๆครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Kodak ในปี 1888 พร้อมได้มีการจำหน่ายกล้องฟิล์มของแบรนด์ครั้งแรกด้วยครับ มากับสโลแกนที่ว่า You press the button we do the rest และนอกจากนี้ยังมีบริการล้างฟิล์มอัดรูปลงกระดาษนะครับ ซึ่งทำให้ Kodak เนี่ยทำรายได้จากการจำหน่ายฟิล์มรูปอย่างมหาศาลเลยครับ จนมาในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 นะครับ Kodak เนี่ยได้เติบโตจนสามารถครองส่วนแบ่งตลาดราว 85% ในตลาดกล้องนะครับ แล้วก็กว่า 90% ในตลาดฟิล์มเลย ซึ่งมีเพียงคู่แข่งเจ้าเดียวเท่านั้นที่พอจะมาแข่งขันอย่างสูสีกับเขาได้นั่นก็คือฟูจิครับ แต่ในยุคที่กล้องฟิล์มเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะครับ มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เทคโนโลยียังก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ นั่นทำให้ Kodak เนี่ยก็ได้มอบหมายให้วิศวกรหนุ่มไฟแรงที่ชื่อสตีเฟน ซาชันเนี่ยนะครับไปศึกษาการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ถ่ายเทประจุหรือ CCD นะครับ ซึ่งสตีเฟนเนี่ยก็สามารถทำได้มากกว่าที่ Kodak หรือตัวเขาเองคิดเอาไว้อีกครับ นั่นก็คือการที่เขาสามารถประดิษฐ์กล้องดิจิตอลเครื่องแรกของโลกขึ้นมาได้ครับ แต่แม้ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่น่าทึ่งมากๆ แล้วก็จะเข้ามายกระดับการถ่ายรูปไปอีกขั้นนะครับ แต่ ไม่ใช่สิ่งที่ Kodak เขาต้องการเลยครับ ทางผู้บริหารเนี่ยก็เลยสั่งให้สตีเฟนเก็บเงียบเรื่องกล้องดิจิตอลเอาไว้ครับ แล้วก็นำเอานวัตกรรมที่ได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการขยายภาพและพิมพ์ภาพแทนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ พอคิดค้นขึ้นมาได้เนี่ยทาง Kodak เองก็ได้จดสิทธิบัตรกล้องดิจิตอลเอาไว้ในปี 1978 ครับ แต่ก็ไม่ได้พัฒนาอย่างจริงจังสักที เพราะว่าการถ่ายภาพดิจิตอลนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ฟิล์มครับ นั่นหมายความว่า Kodak เองเนี่ยก็จะไม่สามารถทำรายได้จากการจำหน่ายฟิล์มได้อีกต่อไปครับ ในขณะที่ Kodak เองนะครับเลือกที่จะกักเรื่องกล้องดิจิตอลเอาไว้ก่อน เจ้าอื่นในตลาดเขาไม่รอแล้วครับ ทั้ง Canon Nikon แล้วก็ Sony เนี่ยนะครับพากันเริ่มพัฒนาแล้วก็วางจำหน่ายกล้องดิจิตอลของตัวเองกันอย่างคึกคักเลยครับ จนกล้องดิจิตอลเนี่ยเริ่มเข้ามาช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดของกล้องฟิล์มได้ครับ ทาง Kodak เองนะครับแม้ว่าตลาดกล้องดิจิตอลจะคึกคักมากแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังคงยึดติดกับกล้องฟิล์มครับและพยายามขายไอเดียที่ว่าภาพฟิล์มเนี่ยมีเสน่ห์กว่า แต่พอเห็นท่าไม่ดีนะครับสุดท้าย Kodak ก็เลยต้องตัดสินใจทำกล้องดิจิตอลของตัวเองออกมาจำหน่ายบ้างในปี 1991 ครับ และหลังจากที่ปิดปากสตีฟเงียบมานานนะครับเขาก็เริ่มให้สตีฟเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องกล้องดิจิตอลตัวแรกที่เขาเป็นคนประดิษฐ์ได้ พยายามจะขายไอเดียแนวคิดที่ว่าฉันคือเจ้าแรกให้กับผู้บริโภคครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เหมือนว่าจะไม่เป็นผลอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเจ้าอื่นที่เขารุกหน้าในตลาดกล้องดิจิตอลมาก่อน Kodak แล้วเนี่ยเขาทำตลาดได้ดีกว่าเยอะนะครับ Kodak จึงไม่สามารถสร้างกำไรได้จากกล้องดิจิตอลอย่างที่หวังนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยฟิล์มของ Kodak เองก็ได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆครับจนมาในช่วงปี 2005 นะครับ เรียกได้ว่าตลาดของกล้องฟิล์มเนี่ยตายลงอย่างชัดเจนเลยครับ เพราะว่ามีเพียงแค่กลุ่มคนเล็กๆเท่านั้นนะครับที่ยังหลงไหลในการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มอยู่ ซึ่งมัน ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากวุ่นวายกว่าการใช้กล้องดิจิตอลมากครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยเลือกที่จะหันไปใช้กล้องดิจิตอลกันหมดแล้ว จนมาในปี 2007 นะครับสิทธิบัตรกล้องดิจิตอลของ Kodak เองเนี่ยก็ได้หมดอายุลงครับ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เริ่มมีการพัฒนานะครับนวัตกรรมกล้องบนโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งก็เข้ามาแทนที่กล้องดิจิทัล compact แบบเดิมๆได้ด้วยนะครับนั่นทำให้ความนิยมของกล้องดิจิทัลหรือว่ากล้องฟิล์มเองเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมน้อยลงตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาด้วยครับและนั่นเองครับในปี 2012 ก็ทำให้ Kodak เนี่ยยื้อต่อไปไม่ไหวแล้วครับต้องยื่นล้มละลายเพื่อขอฟื้นฟูธุรกิจครับและถูกกดดันให้ต้องขายสิทธิบัตรในมือไปหลายรายการเลย และนี่แหละครับอาจจะเป็นฉากจบของ Kodak ที่ใครหลายคนน่าจะคุ้นเคย จากการยกเคสนี้ของ Kodak เนี่ยมาเป็นบทเรียนในความล้มเหลว เรื่องของการรับมือนวัตกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของ Kodak เขาไม่ได้จบลงแค่เท่านั้นครับ เพราะถึงแม้ว่าจะเพิ่งเจ็บตัวไปหมาดๆนะครับ แต่ว่า Kodak เนี่ยสามารถฟื้นฟูธุรกิจกลับมา แล้วก็พ้นจากการล้มละลายได้ ในระยะเวลาเพียง 1 ปีเท่านั้นครับด้วยธุรกิจรากเหง้าอย่างการพิมพ์นะครับแล้วก็ฟิล์มภาพยนตร์รวมถึงเคมีภัณฑ์ต่างๆด้วยนั่นเองและจากธุรกิจที่เคยเบือนหน้าหนีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในปี 2019 เนี่ย Kodak ก็ได้ตามเทรนด์มากๆนะครับออกเหรียญ Kodak Coin ออกมาตามกระแสเงินดิจิทัลที่กำลังบูมอยู่ในช่วงนั้นด้วยครับและในช่วงการระบาดของโควิด -19 นะครับ Kodak เองก็ได้เปิดธุรกิจเวชภัณฑ์ภายใต้การสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐด้วยครับและยังได้กลับมาผลิตฟิล์มถ่ายรูปอีกครั้งรับกระแสการกลับมาของกล้องฟิล์มที่เริ่มได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งจังหวะนั้นนะครับเรียกได้ว่าอะไรที่เป็นการลงทุน Kodak เอาหมดครับและธุรกิจที่รุ่งโรจน์มากๆอย่างหนึ่งในปัจจุบันของ Kodak เนี่ยนะครับมันก็คือฟิล์มภาพยนตร์นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยุคที่ผู้สร้างหนังหลายรายโดยเฉพาะในฮอลลีวูดนะครับเขาหันมาใช้ฟิล์มในการถ่ายทำภาพยนตร์กันครับโดยเฉพาะเพื่อให้รองรับการฉายแบบ IMAX นั่นเองก็ทำให้ฟิล์มของ Kodak เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆครับโดยเฉพาะฟิล์ม 16 มิลลิเมตรที่ใช้ถ่ายหนังรางวัลระดับโลกมาหลายต่อหลายเรื่องแล้วครับแต่จริงๆแล้วนะครับ Kodak เขาเริ่มผลิตฟิล์มภาพยนตร์มาตั้งแต่ช่วงต้นปี 1920 แล้วครับจนในปัจจุบันเนี่ยนะครับคู่แข่งตัวตึงอย่างฟูจิเนี่ยก็ได้ถอนตัวออกไปจากวงการฟิล์มภาพยนตร์แล้วด้วยนั่นทำให้ Kodak เนี่ยนะครับเหลือเป็นซัพพลายเออร์หลักของฮอลลีวูดเลยครับโดยล่าสุดนะครับทาง Kodak เองก็ได้แสดงความเก๋าควบคู่ไปกับเสด็จพ่อโนแลนหรือว่าคริสโตเฟอร์โนแลนผู้กำกับมากฝีมือที่สร้างหนังระดับตำนานหลายเรื่องออกมาแล้วนั่นเองโดยได้สร้างตำนานอีกครั้งนะครับในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาอย่าง Oppenheimer ที่คริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยต้องการเล่า2เส้นเรื่องนะครับในรูปแบบสีกับขาวดำซึ่งผู้กำกับภาพอย่างโฮเดฟันโฮเดมาเนี่ยนะครับเขาก็ได้คิดว่าเดี๋ยวคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยก็คงเอาภาพเนี่ยนะครับไปทำขาวดำในขั้นตอนของ post production นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางเสด็จพ่อโนแลนเนี่ยนะครับเขาต้องการถ่ายทำด้วยฟิล์มขาวดำตั้งแต่แรกเลยซึ่งมันก็เลยเดือดร้อนถึงทาง Kodak นะครับที่ต้องสร้างฟิล์มขาวดำขนาด 65 มิลลิเมตรในรุ่น Double X ขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับซึ่งเจ้าฟิล์มตัวนี้แหละครับมันก็นับว่าเป็นฟิล์มขาวดำรุ่นแรกที่ใช้กับ IMAX เลยแต่ก็แน่แหละครับเพราะว่ากว่าจะมาถึงยุคที่มี IMAX เนี่ยก็แทบไม่มีหนังเรื่องไหนที่เขาถ่ายขาวดำกันแล้วแหละครับแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างตำนานครั้งยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับตัวหนังเลยครับโดยรวมแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า Kodak เนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งที่ผ่านทั้งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดมาแล้วในช่วงระยะเวลา100 กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งมันมอบบทเรียนที่สำคัญให้กับ Kodak นะครับว่าการเป็นเจ้าแรกเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับถ้าไม่รู้จักไขว่คว้าโอกาสเอาไว้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมและที่สำคัญก็คือไม่ควรยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆนะครับในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้นะครับ Kodak เองเนี่ยก็หาพื้นที่ในตลาดให้กับตัวเองได้อีกครั้งนะครับและก็ยังคงเติบโตต่อไป ในเส้นทางของธุรกิจที่หลากหลาย แต่ก็ยังคงไว้ลายด้วยความแข็งแกร่งในธุรกิจฟิล์มอยู่เสมอมาครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ ที่ต้องสร้างฟิล์มขาวดำขนาด 65 มิลลิเมตรในรุ่น Double X ขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ซึ่งเจ้าฟิล์มตัวนี้แหละครับ มันก็นับว่าเป็นฟิล์มขาวดำรุ่นแรกที่ใช้กับ IMAX เลย แต่ก็แน่แหละครับ เพราะว่ากว่าจะมาถึงยุคที่มี IMAX เนี่ย ก็แทบไม่มีหนังเรื่องไหนที่เขาถ่ายขาวดำกันแล้วแหละครับ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างตำนานครั้งยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับตัวหนังเลยครับ โดยรวมแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า Kodak เนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งที่ผ่านทั้งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดมาแล้วในช่วงระยะเวลา100 กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งมันมอบบทเรียนที่สำคัญให้กับ Kodak นะครับว่าการเป็นเจ้าแรกเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ถ้าไม่รู้จักไขว่คว้าโอกาสเอาไว้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม และที่สำคัญก็คือไม่ควรยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆนะครับในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้นะครับ Kodak เองเนี่ยก็หาพื้นที่ในตลาดให้กับตัวเองได้อีกครั้งนะครับและก็ยังคงเติบโตต่อไปในเส้นทางของธุรกิจที่หลากหลาย แต่ก็ยังคงไว้ลายด้วยความแข็งแกร่งในธุรกิจฟิล์มอยู่เสมอมาครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ